ณอาณาจักรบาบิโลน ในปีที่สองกษัตริย์ที่ชื่อว่าเนบูคัดเนสซาร์ได้ขึ้นครองราชย์ พระองค์ฝันและความฝันนั้นทำให้พระองค์ไม่สบายใจจนนอนไม่หลับ ดังนั้นกษัตริย์จึงสั่งให้คนไปตามพวกหมอดู พวกโหรพวกปราชญ์ให้เข้ามาบอกว่าพระองค์ฝันเรื่องอะไร
แอดมีโปรพรีเมียมราคาถูกมาแนะนำ ราคาเริ่มต้น ยี่สิบเก้า บาท จากปกติ สองร้อยเก้า บาท ใช้งานได้ทั้งหมด สาม แอปเลยทีเดียว โคตรคุ้ม ใช้ได้ทั้ง YouTube Premium YouTube Music ยังไม่พอ เราแถม Viu Premium ไปอีกฟินฟิน ใช้อีเมลตัวเองได้เลย ปิดหน้าจอก็ยังฟังเพลงได้ ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดพร้อมกันได้อีกด้วย สำหรับคนที่ใช้บริการร้านอื่นอยู่ ก็สามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลย มีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน สนใจสมัครแอดไลน์ไปที่ แอท แคท โฟร์ เค หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ
พวกเขาจึงมายืนกันอยู่ต่อหน้ากษัตริย์ และกษัตริย์ก็บอกกับพวกเขาว่าเราได้ฝันไปและเราก็ไม่สบายใจ เพราะเราอยากเข้าใจในสิ่งที่เราฝันนั้น มันหมายถึงอะไร พวกเขาก็พูดกับกษัตริย์ บอกว่าข้าแต่กษัตริย์ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเล่าความฝันของพระองค์ให้พวกเราฟังด้วยเถิด พวกเราจะได้ทำนายฝันให้กับพระองค์ กษัตริย์จึงตอบไปว่าเราจะไม่บอกเจ้าหรอก เจ้านั่นแหละจะต้องเป็นคนบอกว่าเราฝันเห็นอะไรและจงอธิบายความฝันนั้นให้กับเราด้วย ไม่อย่างนั้นข้าจะสับเจ้าออกเป็นชิ้นๆ แต่ถ้าเจ้าบอกได้ว่าเราฝันอะไร และมันหมายถึงอะไร เราจะตบรางวัลให้อย่างงาม พวกหมอดูกับพวกนักปราชญ์ก็อึ้งไปตามๆกัน แล้วก็บอกไปอีกว่าสิ่งที่พระองค์บอกให้ทำนี้ มันไม่มีใครหน้าไหนในโลกนี้ทำได้หรอก สิ่งที่พระองค์ถามนั้นมันยากเกินไป นอกจากพวกเทพเจ้าเท่านั้นแหละที่จะรู้เรื่องนี้ กษัตริย์ก็โกรธเป็นอย่างมากจึงออกคำสั่งให้ฆ่าพวกหมอดูและนักปราชญ์ทั้งหมดในบาบิโลน คำสั่งนี้ถูกส่งออกไป เหล่านักปราชญ์ของบาบิโลนก็กำลังจะถูกฆ่าไปทีละคน อาริโอกเป็นหัวหน้าเพชฌฆาตที่กษัตริย์ได้แต่งตั้งให้มาฆ่าเหล่านักปราชญ์ของบาบิโลน อาริโอกจึงได้อธิบายให้กับดาเนียลฟัง ซึ่งเขาเป็นชนชาติยิวที่ถูกกวาดต้อนมาเป็นเชลยที่บาบิโลนนี้นะครับ ดาเนียลจึงเข้าไปขอให้กษัตริย์เลื่อนเวลาไปอีกหน่อย เพื่อดาเนียลจะได้ทำนายฝันให้กับกษัตริย์ได้จากนั้นดาเนียลก็กลับมาบ้าน แล้วเขาก็อธิษฐานขอความเมตตาจากพระเจ้า ให้ช่วยเปิดเผยความลับนี้ให้กับเขาหน่อย เพื่อดาเนียลและเพื่อนๆจะไม่ถูกฆ่าไปพร้อมๆกับนักปราชญ์คนอื่นๆในบาบิโลน ในคืนนั้นเองพระเจ้าได้เข้าฝันดาเนียลครับ และก็ได้เปิดเผยความลับนั้นให้กับดาเนียลรู้ ดังนั้นอาริโอกจึงรีบนำดาเนียลไปหากษัตริย์ กษัตริย์ถามดาเนียลว่า เจ้าสามารถบอกสิ่งที่ข้าฝันและทำนายมันได้จริงๆเหรอ ดาเนียลก็ตอบพระองค์ว่า พวกนักปราชญ์พวกหมอดูพวกโหรไม่สามารถเปิดเผยความลับนี้ให้กับพระองค์ได้มีแต่พระเจ้าบนฟ้าสวรรค์ที่สามารถเปิดเผยเรื่องลึกลับเหล่านี้ได้และพระเจ้าได้เปิดเผยให้ข้าพเจ้าได้ฝันเรื่องเดียวกันกับพระองค์เสียด้วย และนี่คือความฝันของพระองค์ ในขณะที่พระองค์กำลังฝันอยู่ในทันใดนั้นพระองค์ก็เห็นรูปปั้นขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นมันเป็นรูปปั้นที่ใหญ่โตมโหฬารยืนอยู่ตรงหน้าพระพักตร์ของพระองค์ส่องแสงสว่างจ้าเป็นพิเศษและมีรูปร่างน่ากลัวส่วนหัวของรูปปั้นนี้เป็นทองคำบริสุทธิ์ส่วนไหล่และแขนของมันเป็นเงินส่วนท้องและต้นขาของมันเป็นทองแดง ส่วนน่องของมันเป็นเหล็ก และส่วนเท้าของมันเป็นเหล็กส่วนหนึ่งและเป็นดินเหนียวส่วนหนึ่งผสมกันอยู่ขณะที่พระองค์กำลังจ้องมองอยู่นั้นเองมีผู้หนึ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ก็ได้ตัดหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งลงมาและมันก็ตกลงมากระแทกถูกเท้าของรูปปั้นนั้นและก็ทำให้เท้านั้นแตกกระจายทั้งดินเหนียวเหล็กทองแดงเงินและทองคำปนปี้เป็นผุยผงแล้วลมก็พัดผงนั้นกระจุยกระจายไปจนหมดแล้วหินที่กระแทกรูปปั้นนั้นก็ได้กลายเป็นภูเขาขนาดใหญ่จนมิดโลกนี้นั่นคือความฝันของพระองค์คราวนี้ข้าพเจ้าจะอธิบายให้กับพระองค์ฟังว่ามันมีความหมายว่าอย่างไร และความฝันนี้หมายถึง หลังจากสมัยของพระองค์แล้วจะมีอาณาจักรหนึ่งเกิดขึ้นมาซึ่งไม่ยิ่งใหญ่เท่าอาณาจักรของพระองค์ก็คือเงินซึ่งเล็งถึงอาณาจักรเปอร์เซียที่จะมาแทนที่อาณาจักรบาบิโลนของเนบูคัดเนสซาร์แล้วหลังจากนั้นก็จะมีอาณาจักรที่สามซึ่งก็คือทองแดงซึ่งเล็งถึงอาณาจักรกรีกที่จะขึ้นมาปกครองโลกทั้งโลกและอาณาจักรที่สี่จะแข็งแกร่งเหมือนเหล็กอาณาจักรที่สี่นี้จะบดขยี้อาณาจักรอื่นๆเหมือนกับที่เหล็กบดขยี้ทุกสิ่งทุกอย่างจนละเอียดเป็นชิ้นๆเล็งถึงอาณาจักรโรมที่จะครองโลกต่อจากอาณาจักรกรีกซึ่งในยุคของเรานะครับเราก็พบว่าสิ่งที่แดเนียลทำนายไว้นั้นมันเกิดขึ้นจริงตามที่เขาพูดไว้เป๊ะเลยนะครับจากนั้นก็ยังมีอีกสิบประเทศเป็นอาณาจักรที่ห้าที่แยกตัวออกมาจากอาณาจักรที่สี่เป็นอาณาจักรผสมดังที่พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นเท้าและนิ้วเท้าเป็นดินเหนียวบ้างเป็นเหล็กบ้างและยังมีอาณาจักรที่หกขณะเมื่อกษัตริย์ทอดพระเนตรก็มีหินก้อนหนึ่งถูกตัดออกมาซึ่งไม่ใช่ด้วยมือของมนุษย์พุ่งใส่ประติมากรที่เท้าอันเป็นเหล็กปนดินก็ทำให้แตกเป็นชิ้นๆแต่ก้อนหินที่กระทบประติมากรนั้นก็กลายเป็นภูเขาใหญ่จนเต็มพิภพก็เล็งถึงอาณาจักรของพระเจ้าที่พระเจ้าจะสถาปนาราชอาณาจักรหนึ่งขึ้นมาซึ่งไม่มีวันทำลายเสียได้ในอนาคตนี่คือความหมายของหินใหญ่ที่พระเจ้ากำลังแจ้งให้กษัตริย์ได้รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตจากนั้นกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ก็รู้สึกยำเกรงพระเจ้าและได้ก้มหน้ากราบลงถึงดินเพื่อแสดงความเคารพนับถือดาเนียลแล้วกษัตริย์ก็ให้ตำแหน่งสูงกับดาเนียลตั้งให้เขาเป็นหัวหน้าที่ปรึกษาของกษัตริย์ในบาบิโลนอีกด้วยครับแดเนียลได้ขอให้กษัตริย์แต่งตั้งเพื่อนอีกสามคนให้เป็นผู้บริหารมณฑลบาบิโลนส่วนดาเนียลก็รับใช้ใกล้ชิดกับกษัตริย์ในราชสำนัก ต่อมามีอยู่วันหนึ่งกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ได้ฝันเรื่องต้นไม้และตื่นขึ้นมาก็ได้อธิบายความฝันนั้นให้ฟังว่าเราได้เห็นนิมิตต่างๆในหัวของเราทันใดนั้นก็มีต้นไม้สูงมากต้นหนึ่งอยู่ตรงกลางโลกนี้ต้นไม้นี้ได้โตขึ้นและแข็งแรงขึ้นยอดของมันสูงเสียดฟ้าขนาดอยู่ไกลถึงสุดขอบโลกก็ยังมองเห็นต้นไม้ต้นนี้ใบของมันช่างสวยงามนักมีผลดกเต็มต้นเพียงพอที่จะเลี้ยงสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในป่านั้นก็มีผู้เฝ้าระวังที่ศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งลงมาจากฟ้าเขาร้องตะโกนว่าโค่นต้นไม้นั้นซะฟันกิ่งก้านทิ้งให้หมดดึงใบของมันทิ้งด้วยพร้อมกับโยนผลของมันทิ้งไปให้หมดทำให้สัตว์ป่าที่อยู่ใต้ต้นและพวกนกที่อยู่บนกิ่งของมันจะต้องหนีและบินกันไปแต่ให้เหลือตอของต้นไม้ไว้และรากของมันไว้ในดินและเอาแผ่นเหล็กและแผ่นทองแดงมาคาดมันไว้ทิ้งมันไว้ที่นั่นกับท้องทุ่งกับหญ้ามันจะต้องตากน้ำค้างที่ตกจากฟ้าจนเปียกท่ามกลางสิงสาราสัตว์เขาจะกลายเป็นบ้าแล้วเริ่มคิดเหมือนสัตว์และเมื่อผ่านเจ็ดฤดูกาลไปทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติ นั่นแหละคือสิ่งที่เราฝันแล้วแดเนียลก็เงียบไปพักหนึ่งเพราะความเข้าใจที่เขามีต่อความฝันนั้นทำให้ตัวเขาเองไม่สบายใจมากๆแดเนียลจึงตอบว่าพระองค์เจ้าข้าข้าพเจ้าได้แต่หวังว่าความฝันนี้และคำอธิบายของมันจะพูดถึงพวกศัตรูของพระองค์ ต้นไม้ที่พระองค์เห็นนั้นต้นที่ใหญ่โตและแข็งแกร่งที่มียอดสูงเสียดฟ้าจนสามารถมองเห็นจากสุดขอบโลกมีลูกดกเป็นอาหารสำหรับทุกชีวิตข้าแต่กษัตริย์พระองค์นั่นแหละคือต้นไม้ต้นนั้นคราวนี้พูดถึงทูตเฝ้าระวังที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พระองค์ทรงเห็นที่ลงมาจากสวรรค์นั้นข้าแต่กษัตริย์ความหมายของมันคือพระเจ้าสูงสุดได้ตัดสินให้เกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นกับพระองค์นั่นแหละผู้เป็นกษัตริย์พระองค์จะถูกขับไล่ออกไปไปอยู่ท่ามกลางสิงสาราสัตว์จะต้องกินหญ้าเหมือนวัวและเปียกโชกไปด้วยน้ำค้างจากฟ้าจนฤดูกาลผ่านไปเจ็ดฤดูส่วนที่ว่าให้เหลือแต่ตอต้นไม้กับรากเอาไว้ในดินนั้นก็แสดงว่าอาณาจักรของพระองค์น่ะยังอยู่แต่ต้องเป็นหลังจากที่พระองค์ได้เรียนรู้แล้วว่าพระเจ้าในสวรรค์เป็นผู้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างและเขาก็บอกกับกษัตริย์อีกว่าขอให้พระองค์หักดิบไม่ทำบาปแล้วทำความดีแทนขอให้มีเมตตากับคนจนแทนที่จะทำความชั่วร้ายแล้วพระองค์ก็จะมีชีวิตที่ผาสุกไปอีกยาวนาน แล้วเรื่องทั้งหมดนั้นก็ได้เริ่มเกิดขึ้นกับกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์จริงๆครับสิบสองเดือนต่อมาในขณะที่กษัตริย์กำลังเดินอยู่บนดาดฟ้ากษัตริย์ได้พูดว่าดูนี่สิบาบิโลนเมืองอันยิ่งใหญ่ที่ข้าได้สร้างขึ้นมาโดยฤทธิ์อำนาจอันยิ่งใหญ่ของข้าเองข้าได้สร้างให้เป็นเมืองหลวงสำหรับอาณาจักรของข้าเพื่อนำเกียรติยศมาให้กับข้าซึ่งมันเป็นคำพูดที่เย่อหยิ่งมากๆนะครับเมื่อพูดยังไม่ทันขาดคำก็ได้มีเสียงหนึ่งพูดลงมาจากสวรรค์ว่า นี่กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ตอนนี้อาณาจักรของเจ้าได้ถูกยึดไปจากเจ้าแล้ว เจ้าจะต้องถูกขับไล่ออกไปไปใช้ชีวิตอยู่กับสัตว์ป่า เจ้าจะต้องกินหญ้าเหมือนวัวฤดูจะผ่านไปเจ็ดฤดู ทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติ แล้วเจ้าจะได้เรียนรู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ครอบครองอยู่เหนืออาณาจักรของเจ้า ทันทีที่สิ้นเสียงนั้น กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ก็ถูกขับออกไปจากท่ามกลางผู้คน และเริ่มกินหญ้าเหมือนวัว และเนื้อตัวของพระองค์ก็เปียกโชกไปด้วยน้ำค้างจากฟ้าครับ ซึ่งพระเจ้าต้องการสอนให้กษัตริย์ไม่ให้มีความเย่อหยิ่ง แต่สอนให้เขามีความถ่อมใจ ผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ จนเวลาผ่านไปครบเจ็ดฤดู ทุกอย่างก็กลับคืนมาเป็นปกติ ภายหลังจากนั้นลูกชายของกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ที่ชื่อเบลซัสซาร์ก็ได้ขึ้นครองราชย์แทน พระองค์ได้จัดงานเลี้ยงใหญ่สำหรับข้าราชสำนักด้วยความมึนเมา พระองค์จึงสั่งให้คนไปเอาถ้วยทองถ้วยเงินต่างๆที่กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ผู้พ่อได้ยึดมาจากวิหารในเมืองเยรูซาเล็มเพื่อจะเอามาใช้ดื่มเหล้าร่วมกับพวกขุนนาง เมื่อเขาได้ไปเอาถ้วยและเหยือกที่ได้มาจากวิหารของพระเจ้าในเมืองเยรูซาเล็มเอามาให้กษัตริย์แล้ว ในขณะที่ดื่มเหล้าองุ่นกันอยู่นั้น พวกเขาก็สรรเสริญพวกเทพเจ้าของพวกเขาไปด้วย จู่ๆครับ ก็มีนิ้วมือของมนุษย์ปรากฏขึ้น และได้ขีดเขียนข้อความลงบนผนังปูนของวัง กษัตริย์กลัวจนหน้าซีดเผือก พระองค์กลัวมากถึงกับตัวอ่อนปวกเปียก เขาก็สั่นกระทบกัน กษัตริย์ตะโกนสั่งให้พวกหมอดู พวกโหร พวกสะเดาะเคราะห์ได้เข้ามาหาและก็บอกกับนักปราชญ์ของบาบิโลนพวกนั้นว่า ถ้าใครสามารถอ่านและแปลความหมายของข้อความนั้นได้ คนนั้นจะได้รับเสื้อสีม่วงสร้อยคอทองคำและมีอำนาจใหญ่เป็นอันดับสามของอาณาจักรนี้ทันที ซึ่งมันก็ไม่มีใครสามารถอ่านและอธิบายข้อความนั้นได้ครับ จากนั้นพวกเขาจึงพาดาเนียลเข้ามาเฝ้ากษัตริย์ ซึ่งดาเนียลตอนนี้อายุก็เยอะแล้วนะครับ ดาเนียลก็ตอบว่าข้าพเจ้าจะอ่านข้อความนั้นและตีความหมายนั้นให้พระองค์ฟัง ข้าแต่กษัตริย์ พระเจ้าสูงสุดได้ให้อาณาจักรนี้แก่กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์บิดาของท่าน เพราะพระเจ้าได้อวยพรให้กับบิดาของท่าน บรรดาเชื้อชาติต่างๆ จึงได้เกรงกลัวจนตัวสั่น เมื่ออยู่ต่อหน้าบิดาของท่าน แต่เมื่อบิดาของท่านกลายเป็นคนเย่อหยิ่งยโส และดื้อรั้น กษัตริย์ก็ถูกขับออกจากบัลลังก์และหมดศักดิ์ศรีเกียรติยศไป และถูกขับไล่ออกไปจากสังคมมนุษย์ และจิตใจก็กลายเป็นเหมือนใจสัตว์ จนกว่ากษัตริย์สำนึกว่าพระเจ้าสูงสุดเป็นผู้ปกครองอาณาจักรทั้งหลายของมนุษย์ แล้วดาเนียลก็พูดต่ออีกว่า ข้าแต่กษัตริย์เบลซัสซาร์พระองค์เป็นลูกและรู้เรื่องสิ่งเหล่านี้ดี แต่พระองค์กลับทำเหมือนกับผู้พ่อของพระองค์ พระองค์ไม่ยอมถ่อมใจ พระองค์ยกตัวเองขึ้น ต่อต้านองค์พระผู้เป็นเจ้า แถมยังสั่งให้คนไปเอาสิ่งของจากวิหารของพระเจ้า เอามาเทเหล้าดื่ม ซึ่งมันเป็นการหลู่พระเกียรติของพระเจ้าเป็นอย่างมาก นั่นเป็นเหตุผลที่พระเจ้าได้ส่งมือมาเขียนข้อความนี้บนฝาผนัง ซึ่งมันแปลว่า พระเจ้าได้นับวันเวลาครองราชย์ของท่านไว้แล้ว และพระองค์กำลังจะทำให้มันจบลง และพบว่าท่านไม่สมควรจะได้ครองราชย์ต่อ และอาณาจักรของพระองค์จะถูกแบ่งให้กับคนมีเดียและคนเปอร์เซีย เมื่อรู้แบบนี้แล้ว กษัตริย์ก็ได้รู้อนาคตของตัวเอง และในคืนนั้นเอง กษัตริย์เบลซัสซาร์ก็ถูกลอบปลงพระชนม์ครับ และแล้วดาริอัสชาวมีเดียก็ได้มายึดอาณาจักรนี้มาปกครองอาณาจักรนี้แทนครับ ในเวลาต่อมากษัตริย์ดาริอัสก็ได้ตัดสินใจที่จะแต่งตั้งรัฐมนตรีขึ้นมาสามคนและแดเนียลก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ถูกแต่งตั้งเนื่องจากเขาเป็นคนฉลาดหลักแหลมแถมยังมีความสามารถมากกว่ารัฐมนตรีอีกสองคนนั้นด้วยกษัตริย์จึงคิดที่จะแต่งตั้งดาเนียลให้มีอำนาจเหนืออาณาจักรทั้งหมดดังนั้นรัฐมนตรีสองคนนั้นก็เริ่มหาเหตุใส่ร้ายดาเนียลเพราะความอิจฉา แต่พอพวกเขาไม่สามารถจะหาเหตุมาฟ้องได้หรือจับทุจริตในตัวดาเนียลได้เลยเพราะดาเนียลเป็นคนที่สัตย์ซื่อมากและไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดในงานที่เขารับผิดชอบเลยและคนพวกนี้ก็พูดกันว่าถ้าเราไม่สามารถหาเหตุมาใส่ร้ายดาเนียลได้เราก็จะหาเรื่องจับผิดเกี่ยวกับศาสนาของเขาดังนั้นรัฐมนตรีสองคนนั้นก็พากันเข้าเฝ้ากษัตริย์และนำข้อเสนอมาด้วยพวกเขาเสนอว่ากษัตริย์ควรจะประกาศกฎหมายใหม่และให้บังคับใช้อย่างเข้มงวดว่าในสามสิบวันนี้ห้ามทุกคนอธิษฐานหรือขอพรจากเทพเจ้าหรือจากมนุษย์คนใดนอกจากจะขอจากพระนามของกษัตริย์ดาริอัสแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นถ้าใครฝ่าฝืนจะต้องถูกจับโยนลงไปในถ้ำสิงโตกษัตริย์ก็ถูกใจในเรื่องนี้มากจึงออกกฎข้อห้ามนี้พร้อมกับลงชื่อของพระองค์ลงไปเมื่อแดเนียลได้ยินว่ากษัตริย์ได้เซ็นชื่อลงในกฎหมายใหม่นี้เขาก็กลับบ้านและขึ้นไปห้องชั้นบนที่มีหน้าต่างหันหน้าไปทางเมืองเยรูซาเล็มและแดเนียลก็คุกเข่าลงที่นั่นอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าของเขาวันละสามครั้งเหมือนปกติที่เขาทำมา ต่อมากลุ่มคนเหล่านั้นก็ได้พบว่าแดเนียลอธิษฐานในนามของพระเจ้าของเขาพวกเขาจึงไปเข้าเฝ้ากษัตริย์และฟ้องกับกษัตริย์ว่าแดเนียลที่เป็นคนหนึ่งไม่ได้สนใจในสิ่งที่กษัตริย์ออกกฎห้ามไว้เขายังคงอธิษฐานต่อพระเจ้าของเขาตั้งสามครั้งในแต่ละวันเมื่อกษัตริย์ได้ยินอย่างนั้นก็กลุ้มใจมากเพราะกฎและข้อห้ามทุกอย่างที่ออกโดยกษัตริย์จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้นกษัตริย์จึงจำใจสั่งให้พวกเขาไปจับตัวดาเนียลโยนลงไปในถ้ำสิงโตซึ่งมันก็ไม่ต่างกับแดนประหารนะครับไม่มีใครสักคนที่รอดออกมาจากถ้ำนั้นได้กษัตริย์ก็พูดกับดาเนียลว่าขอให้พระเจ้าของเจ้าช่วยชีวิตของเจ้าไว้ด้วยเถิดแล้วพวกนั้นก็เลื่อนหินมาปิดปากถ้ำจากนั้นกษัตริย์ก็กลับไปที่วังและไม่ยอมกินอะไรเลยแถมยังนอนไม่หลับอีกด้วยเพราะเป็นห่วงแดเนียล พอถึงรุ่งเช้าพระองค์ก็รีบไปที่ถ้ำสิงโต เมื่อกษัตริย์มาถึงแดเนียลก็ตอบมาว่าข้าแต่กษัตริย์พระเจ้าของข้าพเจ้าได้ส่งทูตสวรรค์มาปิดปากสิงโตพวกนี้เอาไว้แล้วพวกมันเลยทำอันตรายข้าพเจ้าไม่ได้นี่ก็เพราะพระเจ้ารู้ว่าข้าพเจ้าไม่ได้ทำผิดอะไรต่อกษัตริย์เลยกษัตริย์ได้รู้แบบนั้นก็ดีใจมากจากนั้นก็ได้สั่งให้คนเอาตัวดาเนียลออกมาจากถ้ำสิงโตและก็พบว่าเขาไม่ได้รับอันตรายอะไรเลยแม้แต่น้อยจากนั้นกษัตริย์ก็มีคำสั่งให้นำตัวของพวกนั้นที่ต่อต้านดาเนียลและโยนพวกมันรวมทั้งลูกเมียของเขาลงไปในถ้ำสิงโต ขณะที่ว่าพวกเขายังไม่ทันได้ตกถึงพื้น สิงโตก็ขย่ำพวกเขา ฉีกร่างพวกเขาจนแหลกละเอียด ในเวลาต่อมาในขณะที่แดเนียลกำลังพูดและอธิษฐานสารภาพความผิดบาปของอิสราเอลอยู่นั้น ทูตสวรรค์กาเบรียลครับ ก็ได้ลอยลงมาหาเขา และก็พูดว่าแดเนียลเพราะพระเจ้ารักเจ้ามาก ดังนั้นตั้งใจฟังคำตอบให้ดี พระเจ้าให้เวลากับคนของเจ้าและเมืองศักดิ์สิทธิ์ของเจ้า เจ็ดสิบ สัปดาห์ เจ็ดสิบ สัปดาห์นี้มีไว้เพื่อให้พวกเจ้าหยุดการกบฏทำให้บาปนั้นสิ้นสุดลง ชำระความผิดบาปของพวกเจ้า และนำความยุติธรรมอันถาวรกลับมา ให้ฟื้นฟูและสร้างเยรูซาเล็มใหม่ขึ้นมา และเวลาที่ใช้สร้างเยรูซาเล็มใหม่นั้นจะใช้เวลา หกสิบสอง สัปดาห์ ในช่วงนี้จะเต็มไปด้วยปัญหามากมาย และผู้นำที่ถูกเจิมไว้ก็จะถูกกำจัดไป และเรื่องราวของพระเยซูก็จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ประมาณ ห้าร้อย ปี หลังจากเรื่องราวของแดเนียลครับ ซึ่งหนังก็ได้จบลง อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ